เติบโตมาใต้ร่มพระบารมี กระทรวงศึกษาแห่งนี้คู่แผ่นดิน สายลมพัดเสียงครูยัง
ขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ท่านประธานในพิธีนะคะ ท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการนายสุเทพแก่งสันเทียนะคะ คณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ และคณะผู้แทนจากหน่วยงานส่วนราชการ ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะคะ ที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ สำหรับกิจกรรม ตลาดนัดคุณธรรมกระทรวงศึกษาธิการ และกิจกรรมย่อยการจัดพิธียกย่อง และมอบรางวัลกิจกรรมบุคคลหน่วยงานต้นแบบนะคะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นนะคะ ณ หอประชุมคุรุสภาค่ะ และผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ แอปพลิเคชัน Zoom พร้อมทั้งถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live บนแฟนเพจ Facebook ศธ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยค่ะ และดิฉันนะคะ สุกัญญาจันทรสมโพธค่ะ เป็นพิธีกรดำเนินการในวันนี้ค่ะ วันนี้ค่ะได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ขอเข้าสู่พิธีการเปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการนะคะ จึงขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีค่ะ ท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ขึ้นบนเวทีเพื่อบูชาพระรัตนตรัยและถวายสักการะนะคะ รวมทั้งถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ด้วยค่ะ เรียนเชิญค่ะ ถึงด้านนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ และขอเรียนเชิญท่านยืนรอรับฟังคำกล่าวรายงานนะคะ ลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญท่านรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะ นายปรีดีภูศรีน้ำค่ะ กล่าวรายงานนะคะ พร้อมเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะ มอบรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบ และกล่าวเปิดกิจกรรมมอบนโยบายในลำดับถัดไปด้วยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ท่านดรสุเทพแก่งสันเทียที่เคารพ กระผมนายปรีดีภูศรีน้ำรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ในนามผู้บริหารบุคลากรทางการศึกษา และคณะผู้จัดกิจกรรมตลาดนัดคุณธรรมกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณามาเป็นประธานในการจัดกิจกรรมในวันนี้ กระผมขออนุญาตกราบเรียนความเป็นมาและความสำคัญของการจัดกิจกรรมดังนี้ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้จัดทำแผนส่งเสริมคุณธรรมกระทรวงศึกษาธิการระยะที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติได้กำหนดแนวทางเพื่อนำสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ส่งเสริมให้คนไทยมีพฤติกรรมที่สะท้อนการมีคุณธรรม พึงประสงค์ห้าประการ ได้แก่พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและกตัญญู เพื่อมุ่งสู่สังคมคุณธรรม ที่คนไทยอยู่ร่วมกันด้วยความสมานฉันท์ภายใต้หลักธรรมทางศาสนาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงามและประเทศไทยปลอดการทุจริตและประพฤติมิชอบเพื่อพัฒนาประเทศให้มีความมั่นคงในมิติด้านคุณธรรมมีคุณธรรม เป็นหลักยึดถือและปฏิบัติรวมทั้งพัฒนาคุณธรรมในสังคมไทยให้ปรากฏชัดและเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืน วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมตลาดนัดคุณธรรมกระทรวงศึกษาธิการ ในวันนี้เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การส่งเสริมและขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรมของแต่ละส่วนราชการหน่วยงานในสังกัดและในกำกับกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อส่งเสริมให้แต่ละส่วนราชการหน่วยงานในสังกัดและในกำกับกระทรวงศึกษาธิการยกระดับหน่วยงานของตนเองเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบรวมทั้งเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การส่งเสริมและขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรมในภาพรวมของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อเป็นการสนับสนุนการขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรมในวันนี้ขอกราบเรียนว่ารูปแบบในการจัดมีสามส่วน ส่วนแรกได้แก่การนำเสนอคลิปวิดีโอการส่งเสริมและขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรมของส่วนราชการหน่วยงานซึ่งมีความยาวไม่เกินห้านาที ส่วนที่สองพิธีมอบรางวัลองค์กรคุณธรรมประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามสิบห้า หน่วยงาน และส่วนที่สามครับกล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องคุณธรรมที่คุณสัมผัสได้โดยท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดลทรีปตรีผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรม ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในห้อง ประชุมในวันนี้ประกอบด้วยท่านผู้บริหารผู้แทนจากส่วนราชการหน่วยงานในสังกัดและในกำกับกระทรวงศึกษาธิการที่ตั้งอยู่ส่วนกลางจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน และเข้าร่วมกิจกรรมผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซูมถ่ายทอดสดกิจกรรมตลาดนัดคุณธรรมกระทรวงศึกษาธิการผ่าน Facebook Fanpage ศธสามร้อยหกสิบองศาจำนวน เก้าสิบห้า หน่วยงานประกอบด้วยสำนักงานศึกษาการภาคและสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด ขอขอบพระคุณทุกท่านในโอกาสนี้ด้วย ในโอกาสนี้กับผมขอกราบเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการประธานในพิธีได้กรุณามอบรางวัลองค์กรคุณธรรมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกรุณากล่าวเปิดงานมอบนโยบายแนวทางในการส่งเสริมคุณธรรมของกระทรวงศึกษาธิการ ในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
สำหรับองค์กรคุณธรรม กระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับคุณธรรมต้นแบบ สามสิบสอง หน่วยงาน ระดับพัฒนาคุณธรรม หนึ่ง หน่วยงาน ระดับส่งเสริมคุณธรรม สอง หน่วยงาน รวมทั้งสิ้น สามสิบห้า หน่วยงาน ซึ่งลำดับแรกค่ะ เป็นองค์กรคุณธรรม ระดับต้นแบบ ระดับกรมนะคะ ลำดับที่หนึ่งค่ะ โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ค่ะ ลำดับที่สองค่ะ สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาค่ะ ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ เป็นองค์กรคุณธรรมระดับต้นแบบระดับสำนักค่ะ ลำดับแรกค่ะ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์คำนวณจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ค่ะ ค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ เป็น สำนัก รับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษานะคะ ต่อไปค่ะ สาขาวิชาฟิสิกส์ค่ะ จากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นสาขาวิชาเคมีค่ะ จากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์เช่นกันค่ะ สาขาวิชาชีววิทยาและวิทยาศาสตร์สุขภาพจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ค่ะ สาขาวิชาภาษาต่างประเทศจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ค่ะ สาขาวิชาศิลปศาสตร์จากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ค่ะ ฝ่ายบริหารการเรียนรู้และระบบโรงเรียนประจำนะคะจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ค่ะ ฝ่ายบริหารเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลค่ะจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ค่ะ และฝ่ายบริหารทรัพยากรและความปลอดภัยนะคะจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ค่ะ ต่อไปนะคะเป็น ผู้ที่รับรางวัลนะคะจากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาค่ะสำนักอำนวยการค่ะ ก่อนเลย ค่ะ ฝ่ายบริหารงานทั่วไปนะคะ ค่ะสำนักงานสำนักนโยบายและแผนการศึกษาค่ะ อันนี้ของอะไรบอกสิ สำนักประเมินผลการจัดการศึกษาค่ะ ต้องคอยบอกว่านี่ใคร สำนักพัฒนากฎหมายการศึกษาค่ะ สำนักมาตรฐานการศึกษาและพัฒนาการเรียนรู้ค่ะ อันนี้คือของอะไร พี่พี่ดูหน่อยนี่เป็นของอะไรแล้ว กลุ่มพัฒนาระบบบริหารค่ะ กลุ่มตรวจสอบภายในค่ะ พี่ป๊อปดูให้หน่อยว่าของอันนี้เป็นของหน่วยงานไหนจะได้อ่านตรง สำนักนโยบายความร่วมมือกับต่างประเทศค่ะ โอเค สำนักสื่อสารองค์กรค่ะ สำนักนโยบายพัฒนาเด็กปฐมวัยค่ะ สำนักเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาค่ะ กลุ่มงานจริยธรรมค่ะ สำนักกรอบคุณวุฒิแห่งชาติค่ะ และต่อไปนะคะเป็นผู้ที่มารับรางวัลนะคะจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาค่ะสำนักแรกคือสำนักประเมินและรับรองค่ะ ต่อไปค่ะเป็นสำนักพัฒนาและส่งเสริมค่ะ ต่อไปเป็นสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ค่ะ สำนักสนับสนุนการปฏิบัติงานค่ะ ต่อไปนะคะเป็นผู้แทนจากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ต่อไปเป็นผู้แทนจากกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะคะกลุ่มบริหารกลุ่มพัฒนาระบบบริหารสกรค่ะ ต่อไปเป็นองค์กรคุณธรรมระดับพัฒนาคุณธรรมนะคะจากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะกลุ่มพัฒนาระบบบริหารสปค่ะ ต่อไปค่ะเป็นองค์กรคุณธรรมระดับส่งเสริมคุณธรรมนะคะจากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาสำนักวิจัยและพัฒนาการศึกษาค่ะ และลำดับสุดท้ายนะคะ จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะกลุ่มตรวจสอบภายในค่ะ ค่ะและในโอกาสนี้นะคะจึงขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะกล่าวเปิดกิจกรรมนะคะพร้อมมอบนโยบายและทิศทางการดำเนินงานการเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบนะคะให้แก่หน่วยงานและบุคคลต้นแบบต่อไปค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่าน เลขาธิการคุรุสภาครับท่าน รองอธิบดีนะครับท่าน ผู้ช่วยสพทนะครับท่าน ผู้บริหารโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์นะครับท่านบริหาร ท่านรองปลัด ท่านผู้ช่วยปลัดนะครับท่านที่ปรึกษาอาชีวะนะฮะท่านที่ปรึกษา สภาการศึกษานะครับหลายท่านด้วยกันนะครับต้อง แล้วก็ท่านผู้เข้าร่วมกิจกรรม ในวันนี้ทุกท่านนะครับ ผมมีความรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมที่สมคุณค่าในวันนี้นะครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาต เรียนทุกท่านนะครับว่าจริงแล้วกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรี ชูศักดิ์สิรินิลนะครับซึ่งท่านรักษาการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กรุณามาร่วมพิธีพอดีท่านติดภารกิจท่านเลยมอบหมายให้ผมมาปฏิบัติหน้าที่แทนนะครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับ ทุกหน่วยงานนะครับทุกท่านที่ได้รับรางวัลนะครับเชิดชูเกียรติ จากกิจกรรมตลาดนัดคุณธรรมของกระทรวงศึกษาธิการในวันนี้นะครับจะเห็นว่า จากการรายงานของท่านรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการซึ่งทำหน้าที่หัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านทุจริตกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้กล่าวถึงความสำคัญในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับซึ่งในเรื่องของการขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรมของกระทรวงศึกษาธิการให้บรรลุวัตถุประสงค์นั้นจะต้องได้รับแรงผลักดันขับเคลื่อนนะครับจากบุคลากรในทุกส่วนด้วยกันซึ่งจริงๆแล้วในกระบวนการเรื่องของการขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยไม่ใช่เฉพาะในส่วนของหน่วยงานเท่านั้นนะครับ ขออนุญาตเมื่อกี้ลืมทักทาย ในส่วนของ ท่านศึกษาธิการจังหวัดแล้วก็ทีมงานที่อยู่ในส่วนภูมิภาคทุกท่านนะครับได้ได้รับทราบนะครับเราจะเห็นว่าในเรื่องของการขับเคลื่อนการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเรา เน้นในเรื่องของการขับเคลื่อนในทุกมิติในทุกภาคส่วน ของการดำเนินกิจกรรมนะครับดังนั้น ด้วยบริบทที่แตกต่างกัน อย่างเช่นถ้าเป็นหน่วยงาน ที่สนับสนุนในเรื่องของการปฏิบัติงานเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการสร้างคุณธรรมจริยธรรมในหน่วยงานของพวกเราโดยเฉพาะลงไปที่บุคลากรนะครับลงไปที่กระบวนการในเรื่องของการ ดำเนินงานขับเคลื่อนนะครับเพื่อให้เกิด คุณธรรมพื้นฐานในห้าประการที่ท่านรองปลัดได้นำเรียนแล้วแต่ในภาคส่วน ที่เป็นหน่วยงานที่จะต้องส่งต่อไปยัง สถานศึกษาส่งต่อไปยังผู้เรียนนะครับก็จะต้องมีบริบทที่แตกต่างกันนะครับมีกิจกรรมที่แตกต่างกันในเรื่องของการขับเคลื่อน คุณธรรมจริยธรรมยกตัวอย่างอย่างกรณีของ โรงเรียนเป็นต้นนะครับโรงเรียนในการบูรณาการ ของความมีวินัยในเรื่องของความกตัญญูในเรื่องของความมีจิตอาสาก็ต้องบูรณาการลงไปในหลักสูตรลงไปในกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับก็จะเห็นว่าในเรื่องของการขับเคลื่อน คุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเราดำเนินการภายใต้กรอบแนวคิดคุณธรรมนำการพัฒนานะครับที่จะก้าวไปสู่การพัฒนาสังคมแห่งคุณธรรมตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับซึ่งคุณธรรมหลัก ห้า ประการที่ท่าน รองปลัดได้นำเรียนใน วัตถุประสงค์ของการจัดงานก็คือในเรื่องของความพอเพียงนะครับในเรื่องของความพอเพียงนี้เองนะครับกระทรวงศึกษาธิการก็ยังคงดำเนินการภายใต้กรอบของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งจะต้องลงไปในทุกมิติไม่ใช่เป็นเรื่องของการประหยัด พอประมาณ หรือมีภูมิคุ้มกันเท่านั้นนะครับแต่ว่าด้วย เรื่องของการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจะต้องลงไปในทุกมิติของการดำเนินงานนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่กระทรวงศึกษาธิการยังคงดำเนินการขับเคลื่อนอยู่นะครับในเรื่องของความมีวินัยนะครับก็อย่างที่ผมนำเรียนไปว่า มิติของการขับเคลื่อนแต่ละบริบทจะมีความแตกต่างกันนะครับถ้าเป็นสถานศึกษาจะเห็นว่าโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ก็ได้นำเสนอต้นแบบนะครับให้เห็นว่า เรื่องของการสร้างความมีวินัยเนี่ยลงไปสู่เด็กได้อย่างไรในขณะเดียวกัน โรงเรียนที่อยู่ในส่วนของภูมิภาคเราจะดำเนินการในเรื่องของการขับเคลื่อนความมีวินัยให้กับเด็กอย่างไรความมีวินัยความมีความรับผิดชอบเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งที่สังคมต้องการ กระทรวงศึกษาธิการเองเราได้นำเอากิจกรรมลูกเสือและยุวกาชาดมาเป็นเครื่องมือสำคัญในเรื่องของการสร้างความมีวินัยนะครับสร้างความรับผิดชอบให้กับผู้เรียนให้กับเด็กอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะแตกต่างกันเรื่องของการ สุจริตนะครับเป็นพื้นฐานในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับอันนี้ เรื่องของการปลูกฝังความเป็นผู้ที่มีความสุจริตนะครับในทุกมิติก็จะต้องดำเนินการถ้าเป็นข้าราชการในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการเองเราก็มีกรอบในเรื่องของการพัฒนาข้าราชการบรรจุใหม่แล้วก็นำเอาหลักสูตรต่างๆเหล่านี้เข้าไปบูรณาการในตัวของหลักสูตรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ ผู้เรียนเองก็จะมีหลักสูตรในเรื่องของหลักสูตรต้านทุจริตอย่างนี้เป็นต้นที่ที่ลงไปสู่กระบวนการจัดการศึกษานะครับก็เป็นมิติที่ดำเนินการจิตอาสาเหมือนกันครับจิตอาสาก็เป็นเรื่องที่ ของการปลูกฝังจิตสำนึกในเรื่องของการช่วยเหลือเจือจุนนะครับตามศักยภาพที่ตนเองมีนะครับที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องของความรักสามัคคีคือถ้าหากเรามีความรักสามัคคีอยู่ในตัวอยู่ในองค์กรนะครับความจิตอาสาที่จะช่วยเหลือเจือจุนกันมันก็จะตามมาด้วยนะก็จะฝากประเด็นในเรื่องของความสามัคคีตรงนี้ไปด้วยและสำคัญก็คือเรื่องของความกตัญญูรู้คุณ นะครับความกตัญญูรู้คุณเป็นเป็นคุณธรรมสำคัญของคนไทยนะครับก็อยากจะ ฝากพวกเรานะครับว่า เรื่องของความกตัญญูเนี่ยเป็นเรื่องของจิตสำนึกภายในที่จะต้องปลูกฝังกันนะครับสร้าง ก็เรียกว่าความคุณธรรมที่อยู่ประจำใจมีอีกประเด็นหนึ่งด้วยซ้ำไปที่เป็นเรื่องที่เป็นพื้นฐานสำคัญโดยเฉพาะ คนที่นับถือพุทธศาสนาก็คือในเรื่องของความละอายต่อบาปนะครับหรือฮิริโอตปะนะครับคือถ้าหากเรายึดถือ กรอบในเรื่องของการยึดปฏิบัติต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นในตัวของพวกเราเองโดยโดยปกติอยู่แล้วนะครับก็แต่อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของการจัดงานวันนี้จึงเป็นเรื่องของการกระตุ้นนะครับให้ทุกท่านเนี่ยได้ได้ มีสำนึกในเรื่องของการที่จะ นำเอาคุณธรรมพื้นฐานในห้าประการนะครับเข้าไปเป็นแนวทางในการยึดถือปฏิบัตินะครับในหน่วยงานของท่าน แล้วก็หน่วยงานที่มีบทบาทหน้าที่ที่จะต้องส่งต่อไปยังกลุ่มเป้าหมายปลายทางนะครับอย่างเช่น ศึกษาธิการจังหวัดเองนะครับท่านก็ต้องส่งต่อเรื่องของกรอบของการขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย ไปยังสถานศึกษาไปยังผู้เรียนไปยังบุคลากรทางการศึกษานะครับเพื่อเป็น องค์กร คุณธรรมต้นแบบแล้วก็สร้าง บุคลากรที่มีคุณธรรมจริยธรรมให้กับประเทศชาติต่อไปในอนาคตนะครับผมต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหารนะครับท่านข้าราชการบุคลากรทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกันปฏิบัติงานนะครับแล้วก็ เป็นที่ประจักษ์นะครับจนได้รับรางวัลนะครับ ยกย่องและก็เชิดชูเกียรติในฐานะของบุคคลหน่วยงานต้นแบบในวันนี้นะครับทั้งทั้งสามสิบห้าหน่วยนะครับ หวังว่า ท่านจะคงที่จะต่อยอดแล้วก็ขยายผลในเรื่องขององค์กรต้นแบบของท่านเนี่ยไปยังองค์กรที่อยู่ข้างเคียงหรือองค์กรที่เป็นเครือข่ายของท่านในอนาคตต่อไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วในกระบวนการในเรื่องของการสร้างคุณธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของนามธรรมซึ่งเห็นภาพยากมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ย ได้รับการชื่นชมนะครับแล้วได้รับ การ ก็เรียกการประเมินในเชิงประจักษ์นะครับของคณะกรรมการซึ่งท่านสามารถทำแล้วได้ประสบความสำเร็จนะครับก็ขอให้ ทุกท่านเนี่ยได้นำแนวทางต่างๆเหล่านี้ไปประพฤติปฏิบัตินะครับแล้วก็ขยายผลให้กับหน่วยงานที่อยู่ใกล้เคียงของท่านได้มีการพัฒนาแล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อน การส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของกระทรวงศึกษาธิการให้บรรลุวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็ผลักดันแผนการปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติในระยะที่สองก็คือในช่วงของพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยครับให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมในอนาคตต่อไปนะครับในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตที่จะแสดงความยินดีแล้วก็ขอเปิดกิจกรรมตลาดนัดคุณธรรมกระทรวงศึกษาธิการนะครับขอให้การจัดกิจกรรมในวันนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ในทุกประการครับสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นอย่างสูงนะคะ